เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแยกออกมากับ Decay The Mare นะครับ ก่อนหน้านี้ผมจบไปใช่ไหมฮะ แต่ตอนจบนั้นนะที่เราจบไปอย่างนั้นนะผมไม่ยอมฮะ แล้วก็มีคนมาบอกคนนึงว่า เออเราสามารถนำเอามีดมาประกบกันได้นะครับ โอเค ผมลืมไปได้ยังไงวะ เออ ก็เลยคิดเนี่ยฮะ มันสามารถเอามีดมาประกบกันให้เป็นมีดได้นะฮะ แล้วเราน่าจะเอาไปแทงไอ้คนนั้นได้นะที่ที่เราโดนมัน โดนมันที่เราหนีแล้วมันมาทำเราอะ่ะ เออ ผมโคตรเคืองเลยฮะ เราจะมาดูกันว่าจบแบบนี้จะเป็นไงนะ เพราะว่าตอนตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยฮะ มันมีสอง choice ให้เลือก ระหว่างเอากุญแจให้มันนะครับกับกับเดินเข้าไปเอาแกล้งเอากุญแจให้มันนะฮะ กับเอามีดแทงใส่เข้ามันนะฮะ มาดูกันนะฮะ ดูกันนะ มาดูกัน ดูว่าจะเป็นไงนะ ถ้าเราเอามีดแทงเข้ามันนะใส่ใส่มันละมันจะเป็นไง นี่ฮะ ตอนตอนนี้ผมสดไปอะผมเลือกเป็น take key ให้กุญแจมันไปใช่ไหมฮะ กับนี่ฮะใช้ use knife and take key คือเข้าไปใช้มีดแล้วแทงมันแล้วเหมือนแกล้งเอากุญแจให้มันนะฮะ เรามาดูเรื่องคำตอบนี้ว่าจะเป็นไง โอเคได้ไหม เอ้า ยังไงเกิดขึ้นครับ กดอุ้ย อุ้ย โอ้ น่า อ่ะ อันนี้คือจบอีกแบบหนึ่งนะฮะ สรุปใครตาย โอ้ my gosh มันตายฮะ โดนจิ้ม โว้ แล้วไงต่อครับ เออ เจ็บแล้วสิท่า นี่จบอีกแบบหนึ่งนะครับ ของเกมนี้นะฮะ ใน episode สาม เออ เออ จบแบบนี้ค่อย happy ending หน่อย นะครับ เออ สามปีไหมฮะ สามปีแค่เจอกันว่างั้น มันจะโดนเข้าคุกไง ใช่ป่ะ ถามอีกจะถามมันทำไมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห มันถามมาว่าชื่ออะไรเหรอ แซมไง กูชื่อแซม มึงจะเอาไง เออ มึงจะเอาไง เอาแล้วใครอยู่ข้างๆวะน่ะ นั่งอยู่อ่ะ เออ เดิน คราวนี้เดินไปได้ใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหม ออกแล้วได้ไหม ได้แล้วครับ อ่า โว้ จบแบบนี้ค่อย happy ending หน่อย
Three people have been found dead in a house just outside Warsaw in Poland.
ครับ
Trip to Warsaw in Poland
อย่างน้อยจบแบบนี้มันก็ดีกว่า จบที่ผมเลือกไปนะ
has been found alive.
ผมเลือกผิดเองที่
The two others, a woman and a man,
ผมจบแบบนั้นนะฮะ
have been found dead.
นี่อันนี้ผมมาทำคลิปแยกให้ดูว่าจบแบบไหนเนี่ยอันนี้จบอีก
A third woman in her sixties was also found dead.
แบบหนึ่งนะฮะ ต้องขอบคุณที่
The police are refusing to comment on the relation between the elderly woman and the students at this point.
คน ต้อง ขอบคุณคนหน้าตา สวยที่บอกผมมานะว่าเอามีดมาประกบกันได้ ไอ้เรื่องนี้ผมก็ลืมไปได้ไง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ โอเค สรุปคือเรา
Believed to have drugged the students and locked them in the house on the outskirts of Warsaw.
ออกจากบ้านได้แล้วนะ ฮะ เราไม่โดนมันทำร้าย ไม่โดนไม่โดนใคร
For three years, she held the Newark students captive.
ฆ่าแต่มันจะโดน เองนะฮะ
It was when one of the students managed to escape that the story reached its conclusion.
เออ ให้มันได้อย่างนี้ ดิครับ ให้มันจบแบบนี้ดิ
Able to point out the bodies, it proved to be incredibly difficult to identify them, as the names mentioned to the police could not be linked.
ถ้าเกมมันจบแบบนั้น ให้เลือกแบบนั้นนะผม ผมโคตรเครียดอะครับ นี่ยังดี มีสองทาง เลือกให้จบก็
It was only when the American embassy in Warsaw saw a connection between the bodies and the vanished American students that they realized it was the
น่าจะจบกันแล้ว นะสำหรับเกมนี้ นะครับเดี๋ยว มาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว กันนะครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ